สวัสดีครับ ก็มาศึกษาโหราศาสตร์กันต่อนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การค้นหาอาชีพที่เหมาะกับตัวเรา โดยอาศัยหลักโหราศาสตร์ ก็เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ได้เก่งหรือถนัดไปทุกเรื่อง ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง ประการแรกนะครับ เรามาดู ลักษณะนิสัยของ ธาตุทั้งสี่กันก่อน เริ่มจากธาตุไฟนะครับ คนที่เป็น พวกที่จัดอยู่ในประเภทธาตุไฟเนี่ย ก็จะมีลักษณะนิสัย ที่สังเกตได้ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือ จะเป็นคนที่ใจร้อน มีความทะเยอทะยาน และก็มีความกระตือรือร้นนะครับ ไม่ค่อยอยู่นิ่ง ต่อมานะครับ เป็นธาตุน้ำ สำหรับ คนที่มีลักษณะ ตามธาตุน้ำเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ มีความเยือกเย็น มีความอ่อนโยน แล้วก็ปรับตัวเก่ง ก็เหมือนกับน้ำนั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นธาตุลม ธาตุลมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแบบแผน เบื่อง่าย แล้วก็เป็นคนซื่อตรง ธาตุต่อไปธาตุดิน และสำหรับคนธาตุดินก็จะมีลักษณะที่สำคัญก็คือ เป็นคนหนักแน่นอดทน แล้วก็เชื่องช้าครับ ต่อไปเราก็จะมาทำความรู้จักธาตุประจำราศีกันนะครับ ก็เริ่มจาก กลุ่มของราศีธาตุไฟนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยราศีเมษนะครับ ราศี สิงห์ แล้วก็ราศีธนูตามภาพนี้เลยนะครับ นี่คือราศีที่เป็นธาตุไฟ เมษราศีเมษเนี่ยเราเรียกเป็นต้นธาตุ ราศีสิงห์ก็เป็นกลางธาตุ ราศีธนูก็ปลายธาตุ ธาตุต่อไปนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับ สามราศีนี้ จัดอยู่ในพวกธาตุน้ำ กรกฎก็เป็นต้นธาตุน้ำนะครับ ต่อไปเป็นราศีธาตุลม ก็จะมีราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน สังเกตนะครับถ้าเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยก็จะ ตั้งอยู่ในมุมที่เป็นมุมตรีโกณซึ่งกันและกันนะครับ เพราะงั้น ถ้าสองราศีทำมุมตรีโกณกันก็แสดงว่าเป็นธาตุเดียวกันนั่นเอง ราศีตุลจะเป็นต้นธาตุลมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเป็นราศีธาตุดินก็จะประกอบไปด้วยราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ ราศีกันนี่คือ3ราศีของ ธาตุดิน ต่อไปก็มาดู วิธีที่เราจะตัดสินกันนะครับว่า ในดวงแต่ละดวงเนี่ยจะหนักไปทางธาตุใดนะครับเป็นคนธาตุอะไรนั่นเอง อันนี้จะใช้ดวงสมมุตินะครับ ก็มีดาวต่างๆเนี่ย ที่เป็นดาวเคราะห์นะครับ เข้าประจำใน ราศีต่างๆ ตามภาพนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ดาวส่วนใหญ่นั้นเนี่ยสถิตในราศีธาตุไฟนะครับก็เป็น ราศีที่เห็นเป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับราศีธาตุไฟ มีเพียง2ดวงเท่านั้นเองที่เป็นราศีธาตุดินนะครับคือเนปจูนกับมฤตยู ในการนับดาวตรงนี้เนี่ยก็นับ ดาวได้หมดนะครับรวมไปถึงลัคนา แล้วก็ ยกเว้นดาวเกตนะครับ เพราะงั้นเนี่ยดวงสมมติดวงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคน ที่มีลักษณะเป็น พวกธาตุไฟนั่นเอง นะครับเพราะว่าดาวส่วนใหญ่เนี่ยสถิตใน ราศีธาตุไฟ สำหรับ ดีที่สุดนะครับที่ เป็นที่ยกย่องกันก็คือมีธาตุครบทุกธาตุนะครับคือไม่ขาด ธาตุใดธาตุหนึ่งเลยมีครบหมดเลยทั้งไฟ น้ำลมดิน ทั้งสี่ธาตุนะครับ และจากดวงตัวอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ มีธาตุไม่ครบนะครับก็คือขาดธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมนะครับมีเพียงธาตุไฟกับธาตุดินสองธาตุเท่านั้นนะครับโดยมีธาตุไฟเยอะหน่อย ครับต่อไปก็มาดูอาชีพที่ตรงกับธาตุต่างๆนะครับเริ่มจาก กลุ่มของธาตุไฟนะครับดูว่าธาตุไฟเนี่ยตรงกับอาชีพอะไรบ้างนะครับ ธาตุไฟก็ประกอบไปด้วยราศีเมษสิงห์ ธนูตามภาพด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นอาชีพเกี่ยวกับไฟฟ้าความร้อนนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านอาหาร นี่ก็เกี่ยวข้องกับไฟนะครับ เพราะว่าต้องทำงานอยู่ หน้าเตาไฟเกี่ยวข้องกับความร้อนนะครับ พลังงานพวกแก๊สน้ำมัน ปิ้งย่าง ธุรกิจไอทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปไปดูกรณีที่เป็นราศีธาตุน้ำบ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ราศี กรกฎพิจิกมีน นะครับ อาชีพที่เกี่ยวกับธาตุน้ำก็คืออาชีพ ที่ เป็นพวกประมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เครื่องดื่ม พวกงานบริการนะครับ เพราะตรงกับลักษณะนิสัยของคนธาตุน้ำที่มีความใจเย็นนั่นเอง ต่อไปก็เป็นธาตุลมนะครับ ราศีตุล กุมแล้วก็เมถุน สามราศีนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ อาชีพ ก็คือ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับลมนะครับ เช่นพนักงานบนเครื่องบิน นะครับ อย่างเช่นพวก กัปตัน แอร์ สจ๊วตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับ การเลี้ยงนกอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นธาตุดินนะครับ ราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันนี่คือ3ราศีธาตุดิน อาชีพนะครับของคนธาตุดินเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับดิน เช่นเกษตรกรรม จัดสรรที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็พวกอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือ ถ้าขาดธาตุใดก็อย่าไปประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับธาตุนั้นนะครับ เช่นยกตัวอย่าง ถ้าใครที่ขาดธาตุดินก็ไม่ควรไป ทำอาชีพเกี่ยวกับ พวกเกษตรกรรมอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะมันเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธาตุดิน นั่นเองนะครับ ถ้าขาดธาตุไฟก็ไม่ควรไปเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับสรุปนะครับว่า เราก็ควรประกอบอาชีพที่ตรงกับธาตุที่เรามี แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงอาชีพที่ไปตรงกับธาตุที่เราไม่มีหรือว่าเราขาดไป ครับก็มาปิดท้าย ด้วยดวงของท่านทักษิณชินวัตรกันเล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับก็คือ ถูกอัยการสูงสุดเนี่ยได้สั่งฟ้องในคดีม.112 นะครับเมื่อปลายเดือน พฤษภาที่ผ่านมานะครับตอนนี้ต้นเดือนมิถุนายน นะครับเมื่อตรวจดวงชะตา ใน เดือนสองเดือนข้างหน้าไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี67ก็คือปีนี้นะครับเดือนหน้าเนี่ย ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือ ดวงจะ ไม่ค่อยสู้ดีนักก็ต้องอย่าทำอะไรที่ สุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าประมาท โดยเฉพาะตามเวลานี้เลยนะครับต้นเดือนกรกฎาคม คือต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับ